เปิดตัวแล้วที่จีน Black Shark 4S และ Black Shark 4S Pro สมาร์ทโฟนเกมมิ่งสเปคจัดเต็ม ใช้ชิป Snapdragon 870 และ 88 Plus พร้อมจอ E4 AMOLED 144Hz ในราคาเริ่มต้น 14,000 บาท วันนี้ทาง IT Fast มีแคมเปญดีๆ มาบอกนะครับ กับ Shopee Mid Month Sale ครึ่งเดือนครึ่งราคา ในวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นี้ครับ Shopee Mid Month Sale โปรวันที่ 15 คนลด 50% ดีลเด็ด 1 บาทช็อปถูกสุดคุ้มวันนี้ที่ Shopee Mid Month Sale รวมทุกโปร ชวนช็อปไม่ว่าจะเป็นสินค้าดีลเด็ด 1 บาท ค้นลดเพิ่ม 50% โปรส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ พร้อมโปรโมชั่นอีกมากมายที่ Shopee ครับ สนใจจะช็อป เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ อย่าง Black Shark 4S และ Black Shark 4S Pro ที่มีสเปคแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยครับ ด้วยหน้าจอแสดงผลแบบ E4 AMOLED 144Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 870 และ 888 Plus ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 120 วัตต์ ในราคาเริ่มต้น 14,000 บาทครับโดยสมาร์ทโฟนเกมมิ่ง Black Shark 4S และ Black Shark 4S Pro มีหน้าจอ E4 AMOLED รองรับ refresh rate 144 Hz และ Touch Sampling Rate ระดับ 720 Hz โดย Black Shark 4S มีหน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว ส่วน Black Shark 4S Pro มีหน้าจอ 6.67 นิ้ว โดยในรุ่น Black Shark 4S ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 870 ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ส่วนในรุ่น Black Shark 4S Pro ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 888 Plus ให้แรมมาแบบ LPDDR5 และรอมเป็นแบบ UFS 3.1 Black Shark 4S ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีความละเอียด 48 ล้าน 8 ล้าน และ 5 ล้านพิกเซล ส่วนในรุ่น Black Shark 4S Pro ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีความละเอียด 64 ล้าน 8 ล้าน และ 5 ล้านพิกเซลครับ และสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นมีกล้องหน้า 20 ล้านเท่ากันครับ สมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นรองรับการเชื่อมต่อ 5G มี Wi-Fi 6E NFC และมีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 120 วัตต์ นอกจากนี้ Black Shark 4S ยังมีรุ่นพิเศษคือ Black Shark 4S Evolution Attack Gundam Limited Edition ที่เป็นลวดลายกันดั้มอีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนเกมมิ่ง Black Shark 4S และ Black Shark 4S Pro มีราคาที่จีนตามนี้ครับ Black Shark 4S รุ่นแรม 8 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 2,699 หยวน หรือประมาณ 14,000 บาท รุ่นแรม 12 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 2,999 หยวน หรือประมาณ 15,500 บาท และรุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือประมาณ 17,100 บาท ส่วน Black Shark 4S Pro รุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 4,799 หยวน หรือประมาณ 24,800 บาท รุ่นแรม 16 GB ROM 512 GB ราคาอยู่ที่ 5,499 หยวน หรือประมาณ 28,400 บาท ส่วนรุ่นพิเศษ Black Shark 4S Evolution Attack Gundam Limited Edition รุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,499 หยวน หรือประมาณ 18,100 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ